ถ่ายผีเสื้อให้เบิ่ง อยู่ในสวนพี่น้อย แปลกเด้ปีนี้ผีเสื้อหลาย ทุกปีบ่ค่อยเห็นเด้นี่ ปีนี้มาเป็นกลุ่มเลย เห็นบ่จ้ะ ทั้งผีเสื้อทั้งผึ้ง เอ้ย มันก็จะเห็นปีนี้แหละ ทุกปีบ่ค่อยเห็นเด้ ที่มันจะมาเกาะกลุ่มกัน บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วเด้จ้ะ ตอนเช้าๆ นี่อยู่ประมาณ 5 องศา 6 องศาเด้ หนาว แต่ว่าบ่ายๆ มาก็อยู่ประมาณ 10 กว่าองศา อากาศเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาว เริ่มเย็นแล้ว สวนผักพี่น้อยก็ยังอยู่ พี่น้อยปิดตู้ไว้น่ะ พี่น้อยว่าให้มันอุ่นๆ ข้างในนะจ้ะ แต่ว่าเปิดหลังคาไว้หน่อยๆ แต่ว่าประตูปิดเอาไว้ อันสีฟ้าๆ นั่น ไอ้สีฟ้า สีเขียวๆ นั่น ไอ้ถุง ไอ้นั่นเด้ ถุงฟาง พี่น้อยซื้อฟางมา เอาไว้แต่มาห่มให้เขาเนาะ ห่มให้ผักนี่แหละ ช่วงหน้าหนาว อาจสิซ่อยได้เนาะ ลองเบิ่ง ตอนนี้ยังบ่ห่มให้ดอก มันยังบ่หนาวปานใด เดี๋ยวให้มันอุณหภูมิลดลงจักหน่อย จะเอาอันหญ้าแห้งไปคลุมให้ นี่ก็เป็นบรรยากาศไอ้ข้างๆ บ้านพี่น้อยเนี่ย พี่น้อยเห็นผีเสื้อมันมาเกาะกลุ่มกัน พี่น้อยก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง มาเกาะกลุ่มชุมนุมอิหยังกัน บ่ไปไสมาไสเด้ เกาะกันอยู่พุ้น แดงๆ นั่น มีแต่ผีเสื้อเด้นะ นี่เลิกงานมาก็ได้นี่แหละ ตัดหญ้าในสวนหน่อยหนึ่ง ตัดแล้วก็เอากองไว้หั่น เดี๋ยวจะขนไปถิ่ม นี่แหละบรรยากาศหลังบ้าน นี่ก็เป็นข้างบ้าน <laughs> สวนพี่น้อยมันมีสองข้าง ข้างบ้าน สองข้างนี่เป็นสวน ข้ามไปพุ้นก็จะเป็น ข้ามทางไปพุ้นก็จะเข้าป่า ตรงที่พี่น้อยอยู่นี่ก็จะเป็นระเบียง นี่แหละ คือบริเวณบ้านพี่น้อย ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วเด้ ใบไม้เริ่มเหลืองแล้ว อากาศก็เย็นลง เย็นลงแล้วเนาะ คันได้หนาวก็หนาวเร็วเด้จ้ะ ประเทศนอกนี่ ว่านั่นฮ้อนๆ อยู่จั่งซี้ 2-3 มื้อมานี่ก็อุณหภูมิลดลงแบบเร็วแท้ๆ เด้ ปรับบ่ทันเด้ร่างกายคนเฮา เฮ็ดให้คนบ่สำบายช่วงนี้ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง ก็คือบรรยากาศรอบๆ นี่ล่ะจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะ คิดฮอดคิดถึงกันจ้ะ เทื่อสิลงคลิปหยังให้เบิ่งเนาะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ บ้านนี่ล่ะ ไปพ้อกันนั่นคลิปหน้า ไปพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า